สวัสดีค่ะ ครูสิริรักษ์แพ่งสำราญ โรงเรียนบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ครูจะมาให้ความรู้ในหน่วยของเพศวิถีและสัมพันธภาพนะคะ ในหน่วยนี้ประกอบไปด้วยเรียนรู้เรื่องเพศอย่างเข้าใจ ปัญหาเรื่องเพศ ค่านิยมเรื่องเพศ ค่านิยมเรื่องเพศที่ต้องการ สุขภาพทางเพศ สัมพันธภาพ ครอบครัว และสิทธิเนื้อตัวร่างกายนะคะ นักเรียนคง อยากรู้ว่าทำไมต้องเรียนรู้เรื่องเพศนะคะ นักเรียนเข้าสู่วัยรุ่นมา สองสาม ปีแล้ว ใช่ค่ะ นักเรียนอายุคงจะประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีใช่ไหมคะ ยังถือว่าอยู่ในวัยรุ่นตอนปลายอยู่เลยนะคะ และคนที่อยู่ในวัยรุ่นตอนปลายนั้น พัฒนาการทางเพศยังไม่ได้ยุติลงนะคะ ยังคงดำเนินต่อเนื่องไปจนกว่านักเรียนจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ และเลยไปถึงวัยผู้สูงอายุนะคะ การที่นักเรียนมีความรู้เรื่องเพศอย่างถูกต้องนั้น จะช่วยให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดีค่ะ สุขภาวะที่ดีทั้งทางด้านกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม แล้วก็สติปัญญานะคะ ค่ะ ในคาบนี้ครูจะมาให้ความรู้ว่าทำไม เราถึงต้องเรียนรู้เรื่องเพศ และ เราจะเรียนเรื่องเพศเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นครูชวนพวกเราดูคลิปนะคะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะอะลองดูคลิปนะคะ
เรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยเรียนยังคงเกิดขึ้นนะครับมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเธอตั้งครรภ์โดยที่ที่บ้านไม่รู้เลย
อ้อ
มาพบอีกทีเธอตกเลือดจนเสียชีวิตในห้องน้ำ
โอ้โฮ
พ่อแม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกสาวตั้งครรภ์อยู่
ค่ะ
แล้วข้างๆศพเนี่ยไปเจอยาบำรุงสำหรับสตรีหนึ่งขวดนะครับ
อืม
นะก็เลยคิดว่าน่าจะ ใช้ยาทำแท้งเถื่อน
ค่ะ
ทำให้ตกเลือดออกมานะครับเนี่ยฮะก็เป็นศพนักศึกษาสาวคนหนึ่งหน้าตาดีเลยครับอายุสิบเก้าเรียนอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังที่เชียงใหม่ นอนเสียชีวิตในห้องน้ำเนื่องจากว่าเสียเลือดมาก นะในห้องน้ำของหอพักที่เธออยู่นี่แหละพร้อมกับมีศพเด็กทารกสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง นะตำรวจสภ.ช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบในห้องก็ไปเจอยาบำรุงสำหรับสตรีหนึ่งขวดพร้อมกับกล่อง ถูกทิ้งไว้ถังขยะรวมทั้งมีซองยาเม็ดอีกจำนวนหนึ่ง
อืม
ซึ่งคิดว่าน่าจะซื้อมามาทานเอง
ค่ะ
นะครับ
แล้วลองดูสถานการณ์พวกนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าสังคมเขาเป็นห่วงอะไรเรา ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะคะ เขาพบอะไร เขาพบว่าในช่วงปวช นักเรียนหญิงเคยมีเพศสัมพันธ์มากกว่านักเรียนชายนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าอัตราป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะขึ้นนะคะอะลองมาดูสถิติต่างๆอีกนิดหนึ่งนะคะ จากรายงานทิศทางสุขภาพคนไทยปี สองห้าหกสาม ของสสสนะคะ เราจะพบว่า วัยรุ่นกลัวท้องมากกว่าติดโรคนะคะดูจากสถิติต่างๆที่ครูนำมาให้ดูนักเรียนก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะวัยรุ่นติดโรคเพิ่มขึ้น แล้วก็มีอัตราการคลอดของวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของสถิติการใช้ถุงยางอนามัยในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะเอาละค่ะนักเรียนได้เห็นสถานการณ์ต่างๆไปแล้วนะคะ นั่นพอจะเป็นคำตอบให้กับนักเรียนได้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่องเพศนะคะ จากตัวอย่างข่าวและสถิติทั้งหลายน่าจะเป็นคำตอบได้ดี คราวนี้เรามาพูดคุยกันต่อว่า แล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรล่ะที่เป็นเรื่องเพศนะคะครูมีคำถามนะคะ อยากจะถามนักเรียนนะคะว่าเมื่อพูดถึงหรือนึกถึงเรื่องเพศ นักเรียนนึกถึงอะไร นักเรียนลองนึกดูนะคะ ช่วยกันนึกหรือว่านักเรียนจะจดลงกระดาษเอาไว้ก็ได้ เผื่อว่าจะส่งให้คุณครูของนักเรียนนะคะ แต่สำหรับครูครูมีตัวอย่างนะคะคำตอบที่ครูเคยถามนักเรียนในปีอื่นๆนะคะ เมื่อนึกถึงเรื่องเพศ เราจะนึกถึงเรื่องเหล่านี้ เรื่องใต้สะดือ เรื่องอย่างว่า อวัยวะเพศ จู นม จิ๋ม ผู้หญิง ผู้ชาย กระเทย ทอม ดี้ การร่วมรัก เพศสัมพันธ์ เอากัน ออกกระซ้ำ ชักว่าว ตกเบ็ด มีแฟน มีอารมณ์เพศ ยาคุม ถุงยาง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ น้องใน เอด ท้อง แท้ง ลูก นะคะ เป็นยังไงคะ เหมือนหรือแตกต่างจากครูนะคะอ่ะคราวนี้ถ้าครูถามสิ่งนี้กับคนอื่นๆ เช่นผู้ปกครอง พ่อแม่ของเรา นักเรียนคิดว่าเราจะได้คำตอบ เหมือนกับที่ครู เอามานำเสนอหรือว่าที่นักเรียนคิดไหมคะ ไม่ว่าจะคำตอบไหนก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งนั้น ทุกอย่างนั้นก็คือเรื่องของเพศ แต่ในวันนี้ครูอยากให้เรารู้จักคำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศอีกสักสองสามคำนะคะคำแรก เซ็กค่ะ เซ็กของครูคำแรกเนี่ยคือเพศสรีระนะคะ เซ็กหรือเพศสรีระเนี่ยมันเป็นการแบ่งความเป็นหญิงชายจากรูปร่างภายนอกหรือจากชีวภาพ โดยดูจากอวัยวะ นะคะดูจากโครโมโซมหรือว่าดูจากฮอร์โมนเพศนะคะครูมีอินโฟกราฟิกนะคะที่จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจคำว่าเพศสรีระได้มากขึ้นอ่ะมาดูนะคะจากอินโฟกราฟิกนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า เพศชาย ลักษณะทางกายภาพโดยทั่วไปที่แพทย์ใช้กำหนดความเป็นเพศนั้นก็คือจูมีจูนะคะแล้วก็อัณฑะแล้วก็มักจะมีโครโมโซมเพศเป็นแบบ เอ็กซ์ วาย นะคะส่วนเพศหญิงนะคะลักษณะทางกายภาพที่ทางแพทย์เขาใช้บ่งบอกความเป็นผู้หญิงก็ได้แก่จิ๋มนะคะนมรังไข่แล้วก็มักจะมีโครโมโซมเพศเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะส่วนอีกอันหนึ่งไม่ทราบว่านักเรียนเคยรู้จักหรือไม่นะคะ เป็นลักษณะของเพศที่มีลักษณะทางชีววิทยาที่ไม่ชัดเจนหรือเราเรียกว่า intersex นะคะ คนที่มีลักษณะทางกายภาพที่มีมากกว่าหนึ่งเพศเช่นนะคะมีอวัยวะเพศที่มันกำกวมหรือมันไม่มีเลยนะคะและอาจจะมีบางกรณีที่ลักษณะทางกายภาพชัดเจนว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่งแต่ว่าโครโมโซมมีการเรียงตัวที่หลากหลายออกไปเช่นเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย หรือ เอ็กซ์ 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 นะคะซึ่งอาจมีการแสดงลักษณะทางกายภาพเมื่อเติบโตขึ้นหรือไม่ก็ได้ค่ะต่อไปคำที่สองที่ครูอยากให้นักเรียนรู้จักคือคำว่า gender gender หรือเพศสภาพนะคะ gender หรือเพศสภาพก็คือความเป็นชายเป็นหญิงที่มันถูกสร้างขึ้นจากสภาพแวดล้อมบทบาทหน้าที่การเลี้ยงดูหรือการหล่อหลอมทางสังคมแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาทิเช่นศาสนาประเพณีวัฒนธรรมและความเป็น gender เนี้ยมันไม่ได้มีแค่หญิงชายตามเพศสรีระนะคะมันมีหลากหลายทางเพศเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างเพศสภาพให้ฟังนะคะเช่น ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะในสังคมเรามักจะบอกว่าผู้หญิงน่าจะมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกใช่ไหมคะแล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานบ้านต่างๆแต่จริงๆแล้วหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกเนี่ยมันคงไม่ใช่ของผู้หญิงอย่างเดียวนะคะผู้ชายก็ควรที่จะมีบทบาทในการรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยและเช่นเดียวกันค่ะเรื่องของการช่วยกันทำงานบ้านไม่ใช่เพียงเพศหญิงเท่านั้นที่ควรจะรับบทบาทนี้มันควรที่จะเป็นความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างทั้งชายและหญิงนะคะอันที่สองนะคะก็คือผู้ชายผู้ชายเนี่ยถูกคาดหวังจากสังคมว่าจะต้องเป็นเพศที่มันเข้มแข็งแข็งแรงและอดทนใช่ไหมคะแต่ จริงๆแล้วในสังคมนักเรียนคงเคยเห็นผู้ชายที่ไม่ได้มีความเข้มแข็งนะคะหรือว่าเขาไม่ได้แข็งแรง เขาก็เป็นผู้ชาย นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขามีบทบาทที่มันไม่ตรงกับที่สังคมสมัยก่อนต้องการแต่จริงๆเขาก็คือผู้ชายเช่นเดียวกันใช่ไหมคะนอกจากนั้นอาชีพนะคะต่างๆนะคะก็อาจจะเป็นตัวที่กำหนดบทบาทนะคะให้ผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้ผู้หญิงต้องเป็นอย่างนี้อาทิเช่นอาชีพแรกนะคะอาชีพคนขับรถบรรทุกถ้าถามคนทั่วๆไปว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ย ควรจะเป็นเพศไหนก็ปรากฏว่าคำตอบส่วนใหญ่ก็บอกว่าคนขับรถบรรทุกนั้นควรจะเป็นผู้ชายแต่จริงๆแล้วนะคะถ้านักเรียนดูข่าวนะคะหรือว่าดูตามโลกออนไลน์ต่างๆนักเรียนจะเห็นว่าผู้หญิงค่ะก็มีความสามารถในการขับรถบรรทุกเช่นเดียวกันนะคะอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่เขามักจะมองว่ามันเหมาะกับเพศหญิงก็คืออาชีพเลขานุการนะคะ มันน่าจะเป็นบทบาทของผู้หญิงเพราะมันเป็นงานที่ค่อนข้างจุกจิกใช่ค่ะผู้หญิงหลายคนมีอาชีพเป็นเลขานุการแต่นักเรียนคะ มีผู้ชายอีกหลายๆคนเช่นเดียวกันค่ะที่เขาทำอาชีพเลขาได้ work มากค่ะนะคะนั่นเป็นตัวอย่างของบทบาททางเพศหรือ gender นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่าเพศวิถีนะคะเพศวิถีเนี่ยค่ะมันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นตัวตนเป็นรสนิยมเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็นการแสดงออกถึงความพึงพอใจทางเพศนะคะดูคำง่ายๆคำว่าวิถีวิถีก็คือชีวิตใช่ไหมคะชีวิตหรือการแสดงออกค่ะพอเอามันมารวมกันมันก็เป็นคำว่าเพศวิถีก็คือวิถีชีวิตหรือการแสดงออกในตัวตนตัวเองทางเพศนะคะคราวนี้ครูมีคลิปนะคะที่จะให้นักเรียนดูเขาจะมีตัวอย่างเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศนะคะะเดี๋ยวนักเรียนดูคลิปนะคะ
ว่าเพศสภาพของคุณน่ะเป็นเพศอะไร แปลกมากบางอย่างผมไม่เคยได้ยินเลยคุณชายหญิงคุณผมคงไม่ต้องอธิบายนะชายหญิงไม่ต้องอธิบายข้ามไปทอมต้องอธิบายนะอันนิดนึงทอมคือคนที่มีอวัยวะเพศหญิงชอบแต่งตัวแบบผู้ชายจิตใจเป็นชายรักดี้และรักผู้หญิงนี่คือทอมส่วนดี้เนี่ยคือคนที่เป็นผู้หญิงอ่ะแต่รักทอมไม่รักผู้ชายเข้าใจนะคราวนี้มันมีคำว่าทอมเกย์ด้วยคุณทอมเกย์คืออะไรทอมเกย์คือคนที่มีอวัยวะเพศหญิงแต่งตัวเป็นชายแต่รักได้ทั้งผู้หญิงรักทอมก็ได้รักดี้ก็ได้ทอมเกย์คิงไม่เคยได้ยินมาก่อนคุณเป็นไหมทอมเกย์คิงคือคนที่มีอวัยวะเพศหญิงแต่งตัวเป็นชาย รักใคร่เฉพาะทอมและเป็นฝ่ายรุกละเอียด เห็นไหมละเอียดมากเห็นภาพหมด ทอมเกย์ queen ครับ คนที่มีอวัยวะเพศหญิงแต่งตัวเป็นชาย รักใคร่เฉพาะทอม แต่เป็นฝ่ายรับ และมีทอมเกย์ two way แม่เจ้า คืออะไรเนี่ย คนที่มีอวัยวะเพศหญิงแต่งตัวเป็นผู้ชาย รักทอม และเป็นได้ทั้งรุกและรับ เกย์ king เกย์ queen ผมข้ามกันแล้วกัน คุณเองน่าจะรู้จักกันดีอ่ะ both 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 หน่อย both ที่ภาษาอังกฤษแปลว่าทั้งคู่เนี่ยคือสองเนี่ย both คือคนที่มีอวัยวะเพศชายทำตัวเป็นชาย รักได้ทั้งผู้หญิงเกย์ king ก็ได้เกย์ queen ก็ได้ ยกเว้นกระเทย และเป็นได้ทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ ชอบคนนิยามศัพท์มากเลยอ่ะ มีไบไบฮะ ไบสระไอบอใบไม้ทอทหารการัน มีอวัยวะเพศหญิงทำตัวเป็นหญิง รักใคร่ทั้งทอมเลสเบี้ยน รักผู้ชายก็ได้ เอ้ย มีเป็นไบหรือเปล่าเนี่ย อาดัมอาดัมคืออะไรคุณพระ อาดัมคือคนที่มีอวัยวะเพศชายทำตัวเป็นผู้ชาย แต่รักทอมเท่านั้นนะ นิยมทอมเท่านั้น นี่เขาเรียกว่าอาดัม และมีแองจี้คุณ เอาแองจี้ฟัง แองจี้คือคนที่มีอวัยวะเพศชายทำตัวเป็นผู้หญิง แต่รักทอม นี่คือแองจี้ มีเชอรี่ครับ เอาเชอรี่ลองฟังฮะ มีอวัยวะเพศหญิงทำตัวเป็นผู้หญิง แต่รักเกย์กับกระเทย เห็นไหมว่าละเอียด ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังถกเถียงกันใหญ่ครับว่าใครเป็นอะไรยังไง จะเชอรี่จะอดัมหรือว่าจะอะไรดีนะฮะ ลองดูสามย่าน ไม่ใช่แถวจุฬานะฮะ สามย่านไม่ใช่วัดหัวลำโพงครับ ไม่ใช่ สามย่านคือคนที่มีอวัยวะเพศหญิงทำตัวเป็นผู้หญิง รักใคร่ได้ทั้งเลสเบี้ยนทอมและผู้ชาย งงไปหมด ผู้หญิงข้ามเพศ ผู้ชายข้ามเพศ อันนี้คงไม่ต้องอธิบาย เอามาให้ดูอะว่าเนี่ยคนที่ยืนอยู่แล้วใช้สีรุ้งคือ แอล จี บี ที คิว ในประเทศไทยหรือทั่วโลกตอนนี้ สถานภาพมันแบ่งออกได้ยิบย่อยประมาณสัก ยี่สิบ ประเภทเห็นจะได้ ดีไม่ดีในอนาคตอาจจะมีมากขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้ แต่กำลังจะสรุปแบบนี้ครับ คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ ประเภทของเพศที่กำหนดอยู่บนหน้าจอทีวีตรงนี้ แต่คุณค่าของคนนั้นวัดกันที่การกระทำคุณค่าของคนนั้นวัดกันที่พฤติกรรมความดีงามในจิตใจและการกระทำของคนคนนั้น
ค่ะจากคลิปที่นักเรียนได้ดูไปนะคะในคลิปนี้นะคะมันเป็นคำที่เขาใช้เรียกเพศนะคะครูจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นคำที่ใช้บ่งบอกอัตลักษณ์ทางเพศหรือว่าตัวตนทางเพศนะคะเช่นความเป็นชายหญิงเป็นกระเทยทอมดี้เป็นชายเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะอาจจะนะคะหมายถึงว่าคนที่เกิดมาแล้วมีสรีระไม่ตรงตามที่จิตใจเขาต้องการหรือว่าจะเป็นเรื่องของการดัดแปลงเพศนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคำที่มันแสดงให้เห็นถึงวิถีทางเพศหรือความพึงพอใจทางเพศหรือว่ารสนิยมทางเพศก็เช่นคำว่าเกย์เลสเบี้ยนไบเซ็กชวลพวกนี้นะคะ จากคลิปเราก็จะสรุปได้อย่างนี้ จริงๆแล้วมันมีคำที่เรียกเพศอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงอคติทางเพศนะคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะ มันเป็นคำพวกไหน นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่า ตุ๊ด ชะนี อีแอบ เบี่ยงเบน ค่ะ คำเหล่านี้ ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ คงไม่มีใครรู้สึกดีถ้าถูกเรียกด้วยคำเหล่านี้ใช่ไหมคะ คำเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นคำที่ ใช้อคติทางเพศเรียกคนที่มีตัวตนทางเพศแบบต่างๆ หรือแม้แต่รสนิยมทางเพศแบบต่างๆนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะไม่ใช้คำเหล่านี้กับคนอื่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราโดนเรียกด้วยคำอย่างนี้เราคงไม่โอเคแน่นอนค่ะ การเรียนรู้เกี่ยวกับเพศวิถีนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป้าหมายก็คือเพื่อให้เกิดสุขภาพทางเพศนะคะ เป็นยังไง คนที่จะมีสุขภาวะทางเพศนั้นก็จะต้องมีความคิดในเชิงบวกในเรื่องเพศและก็สัมพันธภาพ ยังไงล่ะความคิดในเชิงบวก เช่น กล้าที่จะพูดคุยเรื่องเพศ กล้าที่จะปรึกษาคุณพ่อนะคะ พูดคุยกับคุณครูได้ หรือนะคะ มีความคิดเชิงบวก อาทิเช่น เรื่องของการพกถุงยางอนามัยนะคะ กล้าที่จะพกถุงยางอนามัย แล้วก็อย่างที่สอง ต้องมีความเคารพต่อวิถีทางเพศที่แตกต่างจากเราไม่ว่าจะเป็นรสนิยมทางเพศนะคะ ความชอบเขาชอบหญิง เราชอบชาย เราไม่ชอบชาย เราไม่ชอบหญิงแล้วแต่ หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ เรื่องของวิถีทางทางเพศที่แตกต่างกัน เช่นการแต่งกายนะคะ เราก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละคน เราจะต้องให้ความเคารพต่อวิถีทางเพศที่แตกต่างนั้นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้องกล้าที่จะแสดงออกทางเพศ แล้วก็ตัดสินใจด้วยตนเองอย่างอิสระมีความสุขกับมันนะคะ และสุดท้ายเลยเราจะต้องมีสัมพันธภาพทางเพศที่ปลอดภัยพึงพอใจโดยปราศจากการบังคับและการเลือกปฏิบัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กล้าปฏิเสธนะคะ หรือเรียกร้องอะไรนะคะ อันนี้คือลักษณะของคนที่มีสุขภาวะทางเพศนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบนะคะ ครูจะชวนให้พวกเราลองเช็คตัวเองดูนะคะว่า เราอะ เป็นคนที่มีความฉลาดรู้เรื่องเพศ หรือว่าเป็นคนที่มีสุขภาวะทางเพศหรือเปล่าอย่างง่ายๆเลย อย่างแรกเรารู้จักและก็ภูมิใจในตัวตนทางเพศของตัวเองหรือเปล่านะคะ เรารู้จักวางแผนแก้ไขปัญหาและก็ป้องกันผลกระทบนะคะ และลดพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศได้ไหม เราสามารถที่จะหาข้อมูลรอบด้านได้ไหมในการเอามาดูแลสุขภาพทางเพศของเรานะคะ ครูมีการบ้านสักนิดหนึ่งนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเข้าไป ดาวน์โหลดนะคะ คิว อาร์ Code จากในสไลด์ด้านขวาด้านล่างเนี่ยนะคะเข้าไปเพื่อที่จะอ่านบทความนะคะที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศแล้วก็ลองตอบ ตัวเองดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากบทความนี้โดยนักเรียนจะทำเป็นแผนผังความคิดก็ได้นะคะ และเราจะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน